รายงานผลการปฏิบัติงาน สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ ประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาววิชุดาศรีกริน ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ ในวันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิชุดาศรีกริน ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ ได้มอบหมายให้นางชีวลักษณ์กอประเสริฐสุด ตำแหน่งครูเข้าร่วมพิธีเททองหล่อ พระครูอนุรักษ์วัฒนกิจ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจำเริญจิต และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ ณ วัดป่าจำเริญจิต ตำบลบ้านชวน อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิชุดาศรีกริน ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ พร้อมด้วยข้าราชการ สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ ได้เข้าร่วมการประชุมประจำเดือน ณ สกรประจำจังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมการอบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ โครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้เข้าร่วมพิธีต้อนรับนายอำเภอบำเหน็จณรงค์ ว่าที่ร้อยตรีธราทิพย์พหลพินโย ณ ที่ว่าการอำเภอบำเหน็จณรงค์ วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้มอบหมายให้นางสาวคำเพียรคณะสุข ครูอาสาสมัคร เปิดโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมการจัดนิทรรศการ สาธิตอาหารเพื่อพัฒนาอาชีพ และนำผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพ ชุมชนมาจัดจำหน่ายในบริเวณบูธนิทรรศการของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมการจัดแข่งขันกีฬา สกรชัยภูมิเกม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สานสัมพันธ์เพื่อสุขภาพสามัคคี ณ สนามกีฬากลางจังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมการจัดงาน รัฐพิธีถวายสักการะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง จังหวัดชัยภูมิ และได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา หน้าวัดพิรมยาวาส ตำบลโคกเริงรม อำเภอบำเหน็จณรงค์ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้จัดกิจกรรมพัฒนาวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทย ณ สกรระดับตำบลบ้านชวน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมอบรมเครือข่ายสังเกตการเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท และได้จัดกิจกรรมพัฒนาวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ณ สกรระดับตำบลบ้านเพชร ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมการประชุม ชี้แจงการขับเคลื่อน การดำเนินงานแก้ไข ปัญหายาเสพติดสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้มอบหมายให้ นางชีวลักษณ์กอประเสริฐสุด และนายปิยณัฐเรียบร้อย ได้เข้าร่วมการคัดเลือกข้อสอบ ณ สกรประจำจังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้เข้าร่วมพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ โรงเรียนชุมชนชวนวิทยา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ระดับประถมศึกษา ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรระดับตำบลหัวทะเล และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดาศรีกริน ได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร.ระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำโดยนางสาววิชุดา ศรีกริน ได้เข้าร่วมโครงการเดินรณรงค์หมู่บ้านไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง ทั้งเจ็ดตำบล